เป็นการเข้ามาในเมืองถือว่าครั้งแรกค่ะแล้วก็ได้กระแสตอบรับดีมากๆขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณนายเอ็นที่ให้โอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะวันนี้ลำไยขึ้นทางเลยอ๋อค่ะคุณม,ม่บาหลังนีต้ต้อนรับเราะขขอบคุณมากค่ะคือให้การซัพพอร์ตหนูตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่วงการเลยแล้วก็จนถึงปัจจุบันขอบคุณมากๆน่ารักมาก,มาก,มากๆเลยค่ะซัพพอร์ตตลอดเลยค่ะเป็นไงบ้างแฟนบอลลำไยเยอะมากจริงเหรอตั้งแต่เช้าเลยเหรอ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมื่อกี้ก็เสียงกรี๊ดแบบว่าทําให้เราใจฟูมากๆแหละเพราะตอนแรกก็แอบหวนๆเพราะไม่คิดว่าแฟนเพลงที่อยู่ในเมืองจะแบบรู้จักเราเยอะขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ดีใจมากไปรุ่นขึ้นเลย่อยๆแล้วเราเต้นเราได้ทุกเพลงใช่ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าเราเองอ่ะไม่ได้ไม่ได้สายแบบ วัยรุ่นขนาดนั้นนะคะเราเป็นสายลูกกุ้งสายหมอลำสายแบบว่าโจ๊ะโจ๊ะมุ่นมุ่นหน้าหา้าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่คิดว่าแฟนๆที่รุ่นเราพาวเดียวกันเนี่ยจะติดตามเราเยอะค่ะเราอยากคนเกาหลีก็เต้นตามเราได้เนี่ยดีใจมากเลยค่ะดีใจมากไม่ว่าทําอะไรตอนนี้เป็นไวรัลหมดเลยสำหรับเราอะ,อะไระ,ะรับเราอโหดีใจใจฟูค่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราเองจะมาถึงจุดนี้ในวันนี้ค่ะ,ะต้องขอบคุณทุกการซัพพอร์ตและการติดตามแล้วก็การแชร์ต่างๆขอบคุณนะคะ ที่งานเพลงเนไม่ว่าเราจะหยิบเพลงไหนมาแน่นอนว่ามันการเป็นไฟล่องหมดเลยโอ้อาจจะเป็นเพราะว่าเพลงที่หยิบมาเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว mm hmm. ก็คุ้นหูกันอยู่แล้วแต่อาจจะแบบไม่ได้ฟังนานแล้วอะไรเงี้ยเป็นเพลงดังในช่วงนั้นๆพอเราเอากลับมาร้องอีกครั้งหนึ่งก็เลยทําให้ทุกคนสามารถร้องตามได้แล้วก็สนุกไปกับมันได้ง่ายมากขึ้นอย่างนี้มากกว่าเมื่วันใสเข้าไป ด้วยด้วยค่ะเพราะว่าตัวหนูเองเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วแล้วก็วงเราคาแรคเตอร์วงก็จะเป็นแนวแบบสนุกเนี้ยค่ะพอเราอ่านำเสนอผลงานหน้าเวทีแสดงสดมันก็เลยเป็นออกมาในแนวของเราเนี้ยค่ะเอาเลือกเองยังไงในการแบบเขาเป็นตัวเก่ามาเรา จริงๆหนูเวลาว่างชอบนั่งฟังฟังไปเรื่อยๆค่ะเหมือนแบบฟังแล้วรู้สึกว่าเพลงไหนแบบมันถูกจริตเพลงไหนที่เราฟังบ่อยๆแล้วรู้สึกสนุกไปกับมาหนูก็เลยรู้สึกว่าแฟนๆน่าจะสนุกไปด้วยค่ะก็เลยลองเอามาแกะก็ลองผิดลองถูกบ้างค่ะบางครั้งก็ลองแล้วโดนบางครั้งก็ลองแล้วไม่โดนถ้าไม่โดนก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรย่าเงี้ยค่ะอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะชอบไหมอันนี้ก็เป็นเพลงที่ชอบฟังมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าจริตเพลงมันดูน่ารักมันดูแบบมันดูแบบ อ่อยอ่อยน่ารักอ่ะแล้วเราก็เลยเหมือนพอเราฟังแล้วฟังเรื่อยๆมันคิดภาพในหัวออกว่ามันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองเอามาเล่นดูใช่ค่ะปรากฏว่าก็เลยแบบมีการ cover กันเยอะใน tiktok อะไรเงี้ยจรกงๆก็ปลว่าขอเพลงไทยลำยลองลอ <c oughs> อได้เมคือครองทำซื้ออลกหมดแล้วใครต้องทำก็คือซื้อเพลงคือถ้าเราจะเล่นเพลงไหนก็จะมีการทีไ่ไปบอกในห้างก่อนเวลาเราจะซื้อแต่ละทีเราก็จะซื้อยกยก,ยกแบบเหมาร่วมอะค่ะแบบไม่ได้ซื้อเป็นเพลงเพราะถ้าซื้อเป็นเพลงก็ แบเบผื่อบางทีเราเล่นแต่แต่พอเราเปลี่ยนถ้ามันไม่โดนเราก็เลยซื้อครอบคุมไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเลือกใช้เอาว่าจะใช้เพลงไหนเพราะว่าเวลาเราซื้อเขาก็ต้องค่อยจ่ายทีหลังนะคะอยา่างเพลงของเราแบบยิ่งใหญ่ตอนนี้จะมีการออกคุยใครอะไรอย่างไรบ้างตอนนี้มีค่ะกำลังทำอยู่นะคะแล้วก,ก็บอกอยากบอกบอกได้ไหมว่ามีดึงทางเอกที่วันท่องานด้วยอ๋ออันนี้ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นอาจารย์เพิ่งโพสต์แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดียเด๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องรออาจารย์คอนเฟิร์มอีกทีนึงเพราะว่าหนูยัง อ่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นในในส่วนไหนแต่ว่าก็อาจจะมีการร่วมงานกันค่้มาะได้ยังไงอ่ะอันนี้ยังไม่ได้คุยกับอาจารย์เลยพอดีผ่านทางอาจารย์มาเพิ่งเพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้าเลยเหมือนกันค่ะใช่ใช่ค่ะถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวนะคะถ้าเป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลงโฆษณาคือหายไปนานมากแต่ว่าตอนนี้กําลังจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็ได้พี่ที่ เรามั่นใจแล้วก็ติดตามผลงานที่เขามาตลอดล้วจริงๆเคยร่วมงานกับพี่เขาแล้วคือฝันว่าอยากให้เขาทํางานทํางานเพลงให้แล้วก็ตอนนี้กําลังเริ่มทํานะคะเดี๋ยวรอติดตามกัน s u ะสปอยได้ไหมเป่นแบบไหนอะไรยังไงโจ๊ะโจ๊ะเป็นแบบโจ๊ะโจ๊ะค่ะมวนมวนแต่ว่าก็อาจจะแบบฉีกแนวไปจากเราสักสักหน่อยนึงอาจจะไม่ใช่สายคือพี่ที่เขาทําอาจจะไม่ใช่สายลูกพุ่งเนี่ย ก็อยากให้แฟนๆได้ติดตามอะไรใหม่ๆกันที่ไหนอ่ะที่จะที่จะได้ฟังอ่าตอนนี้เพิ่งเริ่มทำค่ะเพิ่งเริ่มแต่งเริ่มทำดนตรีแล้วก็กำลังวางค่ะวางเรฟเลนต์กันว่าต้องอยากได้แบบไหนแบบไหนก็เดี๋ยวรอติดตามกันอาจจะไม่นานค่ะไม่นานก่อนปลายปีนี่เนาะก่อนปลายปีนี้น่าจะทันอยู่ถ้าถ้าถ้าไม่ก่อนปลายปีก็อาจจะต้นปีมีเต้นตาไปได้ไหมก็จะเต็มค่ะจะเต็มมีเต้นตามไปได้ไหมอ่ะได้ได้ก็เดี๋ยวปล่อยบุ๊ณฝากเต้นตามกันด้วยนะคะฝากด้วยฝากด้วย ค่ะค่ะอาใช่ค่ะก็ตอนนี้กาลังสร้างอยู่ค่ะก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรแบบล่าช้าก็อาจจะเสร็จประมาณช่วงต้นปีค่ะห่เลค่ะหลังนี้เหรอคะก็ทําเรื่อยๆค่ะก็เลยยังไม่ได้รวมก็ค่อยๆทําไปทีละนิดทีะหน่อยค่ะบานเป็นอยังใหญ่ยังยังอยู่ในงบอยู่ค่ะแต่ก็ค่อยๆกระเถิบกระเถิบทีละนิดตรงไหนที่แบบว่าเก็บมาได้ก็ค่อยๆเพิ่มเติมไปค่ะไปแล้วห้าสิบล้านอุ้ย สาธุขอให้ <ia> ได้จริงๆไม่ถ <trips> <power ful> ึงไม่ถ <jaar ans có Uma> ึงยังถึงห้าสิบไหมคะยังค่ะยังค่ะแต่ว่าอยากได้นะอยากได้เข้ามาขมาเงินเข้ามาเงินเข้ามาตอนนี้แค่สี่สิบเก้าวายสี่สิบห้าเราเตอนนี้ก็น่าจะมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังทำเลที่เรา่ไหเพราะไม่ไม่ค่ะอันนี้อยู่ลำลูกกาค่ะอยู่ลำลูกกาเพราะว่าหลังล่าสุดค่ะเพราะว่าตอนนี้คือที่เราอยู่จะเป็นโฮมออฟฟิศ หนูก็เลยอยากได้บ้านที่แบบเป็นบ้านจริงๆแล้วก็หลังใหญ่ขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรามีน้องหมาสามตัวอยากให้เขาวิ่งเล่นแบบแบบพื้นที่แอรเยอะกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยขยับขยายมไม่ใช่นี่มีหลักอี่รับนตอนนี้ตอนนี้มีสี่สี่ยังไมอ็หลักที่ห้าเนาะโอ้อัพเดตความรักหน่นอยค่ะตอนนี้ก็ปกติค่ะเรื่อยๆค่ะ นี้อ่8 8 8หรือ9ไม่แน่ใจประมาณ8-9ปีค่ะ,คะแฟนแต่งมาหรือยังยังค่ะเพราะว่าเขาทำงานกันด้วย<อ>ว่าตอนนี้เราก็กําลังลุยงานกันอยู่ค่ะพี่เขาก็ทําเพลงด้วยแล้วก็ช่วงน,นี้ก็มีเดินสายด้วยค่ะอ่าคุยค่ะก็คุยปกติทุกวันเลยก็จะส่วนมากจะคุยเรื่องอ่าไม่ไม่ไมค่อยได้คุยเรื่องงานเท่าไหร่เพราะว่าเขาเองก็รู้ว่าเราทํางานหนักก็จะคุยเรื่องแบบจิตวิทยาในแต่ละวนันอะไรอย่างเี้มากกว่าวันนี้จะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเปนแนวนี้มากกว่าไปม,มองการไปถึงคู่ยังไงบ้างครับแบบ ค่ะก็จริงๆก็มองยังไงหนูคิดว่าเราแบบใช้ชีวิตกันแบบเรื่อยๆให้มีความสุขดีกว่าเงี้ยะไม่ได้ยึดติดกับอะไรเลยซึ่งตัวพี่เขาก็ค่อนข้างจะชัดเจนกับเราตั้งแต่แรกว่าเออคือถ้าแบบมีอะไรคุยกันได้อันนี้มันมันดีตรงที่มีอะไรเราก็พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย่ะที่เราเจออะไรมาหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆคือคุยกันได้หมดเลยแล้วก็คือเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยปิดกั้นกันอะไรเงี้ย่ะซึ่งตัวเขาก็ตั้งแต่แรกก็คืออจะบกกรราต้งแแ่่ลว คือเราคบกันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดแบบว่าวันไหนที่รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจตรงไหนคือบอกได้เลยหรือว่าอะไรเงี้ยคือคุยกันได้เลยเพราะเขาก็ค่อนข้างจะโตอะไรเงี้ยค่ะองกี้ปคะอะไรนะคะแต่งคะอ๋อยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะเพราะตอนนี้ก็แบบเรื่อยๆอยู่เราเองก็รู้สึกว่าคือจริงๆหนูเขามองเหมือนกันตรงที่ว่าไม่ได้สําคัญว่าจะแต่งหรือไม่แต่งคือเอาให้แบบระหว่างทางมันมันราบรื่นที่สุดดีกว่าใช่ จริงๆหรือว่าชีวิตผู้ทุกคนอ่ะมันต้องปรับกันไปเรื่อยๆตามการเวลาอย่างนี้มากกว่าถามว่าไม่มีอะไรปรับเลยไหมก็อาจจะไม่ใช่แต่เราไม่ได้มองให้มันเป็นปัญหาใหญ่มากกว่าใช่ค่ะเพราะว่าพอมีปัญหาปุ๊บเราก็คุยกันพอคุยมันเข้าใจกันมันก็เดินต่อได้อะไรอย่างนี้ค่ะีเปลี่ยนไปบ้างไหมีที่ผ่านมามีอะไรเปลี่ยนมาบ้างไหมเปลี่ยนไปไหมหรอไม่นะคะก็ปกติค่ะได้ที่ไหนท่ส่งฝาดีแบบเินเกินมีความอ๋อย่างไงยังย่าง ใช่ S <S เลยวก็เข้าใจเฉยเข้าเชื่อคือมีกัน,กนใช่ค่ะใช่ค่ะเข้าใจเข้าใจเพราะว่าว <S <S เวลาเหรอคะ,ะไม่ค่อยนะคะเพราะว่าหนูกับเขาตั้งแต่แรกก็แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกอยูแ่แล้วค่ะเพื่อเหมือนว่าตั้งแต่ตอนที่รู้จักกันตอนแรกก็แทบจะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลยค่ะกว่าจะแบบว่าได้มาแบบใช้ชีวิตด้วยกันก็ผ่านไปหลายปีอยู่ด้วยกันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้อ่ะเขาห่วงไหมเขาติดเราแบบออกมาเปนข้ออะหลายวีีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องนิดนิดเลย เขาไม่พูดถึงเลยมันไม่พูดถึงเลยไม่พูดถึงเลยไม่หรอกไม่เราไม่รู้ทังอะไรเลยนะเออไม่พูดถึงเลยเหมือนไม่มีเหมือนไม่เห็นไปเลยเริ่มเอ๊ะบ้างไหมเริ่มเอ๊ะบ้างไหมนะเอ้าวเอ๊ะเริ่มเอ๊ะเริ่มเอ๊ะตอนนี้ตอนเราม BTS บอกว่ามาแบบเฮ้ยเกินข้าวผัดมีนุ่มๆอะไรเงี้ยเขาแบบไม่มีว่าไม่มีทักทีใดๆไม่มีอะไรนะคะไม่รู้ว่าเขาดูบ้างหรือเปล่าด้วยจริงเหมือนไม่เห็นเหมือนไม่เล่นโซเชียล ะเวลาไหนที่เราต้องคุยกันได้คุยกันเวลาก็เวลาว่างค่ะเหมือนกับตื่นมาก็จะแบบม่ก็แบบตื่นมาก็จะมีกันแบบว่าตื่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็พูดคุยกันเหมือนโทรหรือว่าก่อนนอนอะไรเงี้ยค่ะอย่างเวลาเดินทางก็คุยบ้างก็อัปเดตในเรื่องในครอบครัวว่าอย่างโน่นอย่างนี้อะไรเงี้ย่มากว่าใช่ใช่เราเองก็ชินแล้วเหมือนกันเราเองก็ชินแล้วเหมือนก โดนได้เบาหน่อยแบบแฟนเบาๆโอ้โหหลอกนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าใจในการมาเรามากเกินไปอยากทรียนใจวัยพรค่ะยี่สิบสองปีในเอ็นจะเทนเลยค่ะค่ะก็ครบรอบยี่สิบองนเตอร์จะเทนนะคะก็อยากให้นายเอ็นนะคะมอบความสุขและความมันเทฮ้กับแฟนๆชาวไทยไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่นายเอ็นเอ็นดูลำไยตลอดมานะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะแฮปปี้เบิร์ดเดย์ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเติมเต็มเติมเต็มเติ Buat k